4. อสุจิสูตรว่าด้วยกรรมที่ไม่สะอาดเป็นเหตุให้ตกนรก 150 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการ 1. กายกรรมที่ไม่สะอาด 2. วจีกรรมที่ไม่สะอาด 3. มโนกรรมที่ไม่สะอาด 1. กายกรรมที่สะอาด 2. วจีกรรมที่สะอาด 3. มโนกรรมที่สะอาด บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ อสุจิสูตรที่4จบ 5. ปฐมเขตสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตนถูกทำลายสูตรที่1 151 ภิกษุทั้งหลาย คนพาลผู้ไม่เฉียบแหลมเป็นอสัตตบุรุษประกอบด้วยธรรมสามประการย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัด ถูกทำลาย มีความเสียหายถูกผู้รู้ติเตียน และประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ 1. กายกรรมฝ่ายกุศล 2. วจีกรรมฝ่ายอกุศล 3. มโนกรรมฝ่ายอกุศล คนพาลผู้เฉียบแหลมเป็นอสัตตบุรุษประกอบด้วยธรรมสามประการ ย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัด ถูกทำลายมีความเสียหายถูกผู้รู้ติเตียน และประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก บัณฑิตผู้เฉียบแหลมเป็นสัตตบุรุษประกอบด้วยธรรมสามประการ ย่อมบริหารตนไม่ให้ถูกกำจัด ไม่ให้ถูกทำลาย ไม่มีความเสียหายไม่ถูกผู้รู้ติเตียนและประสบบุญเป็นอันมาก ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ 1. กายกรรมฝ่ายกุศล 2. วจีกรรมฝ่ายกุศล 3. มโนกรรมฝ่ายกุศล ปฐมเขตสูตรที่5จบ 6. ทุติยคตสูตรว่าด้วยเหตุ ตนถูกทำลายสูตรที่2 152 ภิกษุทั้งหลายผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ 1. กายกรรมที่มีโทษ 2. วจีกรรมที่มีโทษ 3. มโนกรรมที่มีโทษ 1. กายกรรมที่ไม่มีโทษ 2. วจีกรรมที่ไม่มีโทษ 3. มโนกรรมที่ไม่มีโทษ ทุติยคตสูตรที่6จบ 7. ตติยคตสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตนถูกทำลายสูตรที่3 153 ภิกษุทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ 1. กายกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ 2. วจีกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ 3. มโนกรรมที่ไม่สม่ำเสมอ 1. กายกรรมที่สม่ำเสมอ 2. วจีกรรมที่สม่ำเสมอ 3. มโนกรรมที่สม่ำเสมอ ตติยคตสูตรที่7จบ 8. จตุตถคตสูตร ว่าด้วยเหตุให้ตนถูกทำลายสูตรที่4 154 ภิกษุทั้งหลายผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ 1. กายกรรมที่ไม่สะอาด 2. วจีกรรมที่ไม่สะอาด 3. มโนกรรมที่ไม่สะอาด 1. กายกรรมที่สะอาด 2. วจีกรรมที่สะอาด 3. มโนกรรมที่สะอาด บัณฑิตผู้เฉียบแหลมเป็นสัตบุรุษประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล ย่อมบริหารตนไม่ให้ถูกกำจัด ไม่ให้ถูกทำลาย ไม่มีความเสียหาย ไม่ถูกผู้รู้ติเตียนและประสบบุญเป็นอันมาก จตุตถคตสูตรที่8จบ 9. วันทนาสูตรว่าด้วยการไหว้155 ภิกษุทั้งหลายการไหว้สามประการนี้ การไหว้สามประการอะไรบ้างคือ 1. การไหว้ทางกาย 2. การไหว้ทางวาจา 3. การไหว้ทางใจ ภิกษุทั้งหลายการไหว้สามประการนี้แล วันทนาสูตรที่9จบ 10. ปุพพันนหสูตร ว่าด้วยเวลาเช้าเป็นฤกษ์ดีเป็นต้น 156 ภิกษุทั้งหลายสัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริต ในเวลาเช้า เวลาเช้าก็เป็นเวลาที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ในเวลาเที่ยง เวลาเที่ยงก็เป็นเวลาดีของสัตว์เหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย สัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริตในเวลาเย็น เวลาเย็นก็เป็นเวลาที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี มงคลดีสว่างดีรุ่งดีขณะดียามดีและบูชาที่ดีในพรหมจารีบุคคล กายกรรมเป็นส่วนเบื้องขวา วจีกรรมเป็นส่วนเบื้องขวา มโนกรรมเป็นส่วนเบื้องขวา ความปรารถนาของท่านเป็นส่วนเบื้องขวา สัตว์ทั้งหลายทำกรรมอันเป็นส่วนเบื้องขวาแล้ว ย่อมได้ประโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องขวา ท่านเหล่านั้นได้ประโยชน์แล้วจงได้รับความสุขงอกงามในพุทธศาสนาจงไม่มีโรค ถึงความสุขพร้อมด้วยญาติทั้งมวล ปุพพันนหสูตรที่10จบ มังคลวรรคที่5จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. อกุศลสูตร 2. สาวัชชสูตร 3. วิสมะสูตร 4. อสุจิสูตร 5. ปฐมคตสูตร 6. ทุติยคตสูตร 7. ตติยคตสูตร 8. จตุถคตสูตร 9. วันทนาสูตร 10. ปุพพนหสูตร ตติยปัณณาสจบบริบูรณ์ 6. อเจลกวรรคหมวดว่าด้วยคนเปลือย ว่าด้วยปฏิปทาสามอย่าง 157-163 พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาสามประการ ปฏิปทาสามประการอะไรบ้าง คือ 1. ปฏิปทาอย่างหยาบ 2. ปฏิปทาอย่างเหี้ยมหาญ 3. ปฏิปทาอย่างกลาง ปฏิปทาอย่างหยาบเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ มีวาทะอย่างนี้ มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โทษในกามทั้งหลายไม่มี เขาย่อมตกเป็นเหยื่อในกามทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าปฏิปทาอย่างหยาบ ปฏิปทาอย่างเหี้ยมหาญเป็นอย่างไร คือคนเปลือยบางคนในโลกนี้ไร้มารยาท เลียมือ เขาเชิญให้มารับภิกษาก็ไม่มา เขาเชิญให้หยุดก็ไม่หยุด ไม่รับภิกษาที่เขาแบ่งไว้ก่อน ไม่รับภิกษาที่เขาเจาะจงทำไว้ ไม่ยินดีกิจนิมนต์ ไม่รับภิกษาปากหม้อ ไม่รับภิกษาจากกระเช้า ไม่รับภิกษาคล่อมคนบริโภคอยู่ ไม่รับภิกษาของหญิงมีครรภ์ ไม่รับภิกษาของหญิงกำลังให้ลูกดูดนม ไม่รับภิกษาของหญิงที่คลอเคลียคน ไม่รับภิกษาที่นัดแนะกันทำไว้ ไม่รับภิกษาที่ไม่ดื่มสุรา ไม่ดื่มเมรัย ไม่ดื่มน้ำหมักดอง เขารับภิกษาเฉพาะที่เรือนหลังเดียว เยียวยาอัตภาพด้วยข้าวคำเดียว รับภิกษาที่เรือนสองหลัง เยียวยาอัตภาพด้วยข้าวสองคำ หรือรับภิกษาที่เรือนเจ็ดหลัง เยียวยาอัตภาพด้วยข้าวเจ็ดคำ เยียวยาอัตภาพด้วยภิกษาในถาดน้อยใบเดียว เยียวยาอัตภาพด้วยภิกษาในถาดน้อยสองใบบ้าง เยียวยาอัตภาพด้วยภิกษาในถาดน้อย7 ใบบ้าง กินอาหารที่เก็บค้างไว้วันเดียวบ้าง กินอาหารที่เก็บค้างไว้2 วันบ้าง กินอาหารที่เก็บค้างไว้7 วันบ้าง เขาหมั่นประกอบในการบริโภคที่เวียนมาตั้งกึ่งเดือนเช่นนี้อยู่ คนเปลือยนั้นกินผักดองเป็นอาหารบ้าง กินข้าวฟ่างเป็นอาหารบ้าง กินลูกเดือยเป็นอาหารบ้าง กินกากข้าวเป็นอาหารบ้าง กินยางเป็นอาหารบ้าง กินรำเป็นอาหารบ้าง กินข้าวตังเป็นอาหารบ้าง กินกำยานเป็นอาหารบ้าง กินหญ้าเป็นอาหารบ้าง กินมูลโคเป็นอาหารบ้าง กินเหง้าและผลไม้ในป่าเป็นอาหารบ้าง กินผลไม้ที่หล่นเยียวยาอัตภาพ เขานุ่งห่มผ้าป่านบ้าง นุ่งห่มผ้าแกมกันบ้าง นุ่งห่มผ้าห่อศพบ้าง นุ่งห่มผ้าบังสุกุลบ้าง นุ่งห่มผ้าเปลือกไม้บ้าง นุ่งห่มหนังสือบ้าง นุ่งห่มหนังเสือที่มีเล็บติดอยู่บ้าง นุ่งห่มผ้าคากรองบ้าง นุ่งห่มผ้าเปลือกปอกรองบ้าง นุ่งห่มผ้าผลไม้กรองบ้าง นุ่งห่มผ้ากำพลทำด้วยผมคนบ้าง นุ่งห่มผ้ากำพลทำด้วยขนสัตว์ร้ายบ้าง นุ่งห่มผ้าทำด้วยขนปีกนกเขาบ้าง ถอนผมและหนวด หมั่นประกอบการถอนผมและหนวดบ้าง ยืนอย่างเดียว ปฏิเสธการนั่งบ้าง นั่งกระยงประกอบความเพียร ด้วยการนั่งกระยงบ้าง นอนบนหนาม สำเร็จการนอนบนหนามบ้าง อาบน้ำวันละ3 ครั้ง หมั่นประกอบการลงน้ำบ้าง เขาหมั่นประกอบการทำร่างกายให้เดือดร้อน หลายวิธีดังกล่าวมานี้อยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าปฏิปทาอย่างเหี้ยมหาญ 1. สติปัฏฐานสูตร ปฏิปทาอย่างกลางเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกาย มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา พิจารณาเห็นจิตในจิต พิจารณาเห็นธรรมในธรรม มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าปฏิปทาอย่างกลาง ภิกษุทั้งหลายปฏิปทา3ประการนี้แล 2. สัมมาปัฏฐานสูตร ภิกษุทั้งหลายปฏิปทาสามประการนี้ ปฏิปทาสามประการอะไรบ้าง คือ 1. ปฏิปทาอย่างหยาบ 2. ปฏิปทาอย่างเหี้ยมหาญ 3. ปฏิปทาอย่างกลาง ปฏิปทาอย่างหยาบเป็นอย่างไร นี้เรียกว่าปฏิปทาอย่างหยาบ ปฏิปทาอย่างเหี้ยมหาญเป็นอย่างไร นี้เรียกว่าปฏิปทาอย่างเหี้ยมหาญ ปฏิปทาอย่างกลางเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้สร้างฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อป้องกันบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้น สร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่นเพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดแล้ว สร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่นเพื่อทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่นเพื่อความดำรงอยู่ไม่เลือนหาย พิญโยภาพ ไพบูลย์ เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว